เครื่องเสียงพร้อมนะครับ ไฟพร้อมนะครับ โอเคครับ Action ข่าวด่วนจากศูนย์ข่าว บ่าวข้าวเม่าสาวเมือง ข่าวด่วนในช่วงนี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาพืชไม่เขียวไม่งามให้ผลผลิตน้อย ดินเสื่อมสภาพไม่ร่วนซุย ปุ๋ยเคมีมีราคาแพงทำให้ต้นทุนในการทำการเกษตรมีต้นทุนสูงขึ้น ไม่ปลอดภัยจากสารเคมี ต่อไปนี้พี่น้องเกษตรกรจะไม่ได้เจอกับปัญหาสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น เพราะเรามีทางเลือกใหม่ ที่จะแนะนำนั่นคือปุ๋ยอินทรีย์ตราเกษตรก้าวหน้า ราคาเพียงกระสอบละ350 บาท แต่คุณภาพเท่ากับปุ๋ยเคมีราคาแพงทำให้ลดต้นทุนในการผลิตมีกำไรขึ้น พืชเขียวทน พืชเขียวงาม ทนทานต่อฤดูการเก็บเกี่ยวโรคภัยและแมลงศัตรูพืชไม่รบกวนปุ๋ยอินทรีย์ตราเกษตรก้าวหน้าอยู่คู่พี่น้องเกษตรกรมากว่า 10 ปี มีหนังสือรับรองจากกรมวิชาการเกษตร เรามั่นใจว่าในคุณภาพของปุ๋ยอินทรีย์ตราเกษตรก้าวหน้าช่วยลดปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาได้ดีอย่างหายห่วง ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุยคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ไร่นา และสิ่งแวดล้อมปุ๋ยอินทรีย์ตราเกษตรก้าวหน้าใช้กับข้าวข้าวเมล็ดเต่งตึงเต็มรวง ใช้กับมันสำปะหลังหัวโตให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ใช้กับอ้อยลำใหญ่ยาวเพิ่มปริมาณน้ำตาลมากขึ้น ใช้กับยางพาราผลิตง่ายเปลือกไม่แข็งให้น้ำยางคุณภาพดี สนใจปุ๋ยอินทรีย์ตราเกษตรก้าวหน้าติดต่อได้ที่หมายเลข 0833329951 จบข่าวด่วน เฮ้ยด่วนจริงๆด้วย